สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหลินอีกครั้งนะคะ วันนี้หลินจะมีทิปดีๆอะไรสำหรับผู้ที่ใช้รถ Mercedes-Benz มาฝาก ไปติดตามชมกันเลยค่ะ เชื่อว่าผู้ที่ใช้รถ Mercedes-Benz หลายๆท่านต้องเคยเติมน้ำมันเป็นประจำกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราจะทราบไหมว่าฝาถังน้ำมันของเราเนี่ยบอกอะไรเราได้มากกว่าประเภทของการเติมน้ำมันเชื้อเพลิง อยากทราบว่ามีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ข้อมูลในฝาถังน้ำมันนะคะ จะประกอบด้วยข้อมูลสองส่วนหลักๆ ก็คือประเภทของการเติมเชื้อเพลิง กับข้อมูลของการเติมลมยางนะคะ ยกตัวอย่างรถคันนี้นะคะ เป็นรุ่น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี เอ็ม จี Dynamic นะคะ ประเภทของการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือน้ำมันดีเซลนะคะ ก็จะมีบอกในส่วนของข้อมูลตรงนี้อยู่นะคะ ขยับถัดมาด้านบนจะเป็นในส่วนของการเติมลมยางนะคะ มันก็จะมีซีรีส์ยางแต่ละรุ่นบอกนะคะ ลงมาดูด้านล่างของล้อยางของเรานะคะ ยางรุ่นนี้จะเป็นยาง สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะคะ อ่ะ เราก็จะกลับมาดูข้อมูลทางด้านบน สองสามห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า ดูข้อมูลจากช่องด้านนี้นะคะ ก็จะมีสองบรรทัดหลักๆเลย ก็เป็นในส่วนของเอ่อจำนวนผู้โดยสาร แล้วก็จำนวนสัมภาระที่เราใช้เดินทางนะคะ ถ้าจำนวนผู้โดยสารไม่เกินสามท่าน แล้วก็มีจำนวนสัมภาระเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เราก็จะเติมลมยางเป็นล้อหน้า สามสิบสอง ปอนด์ และล้อหลัง สามสิบสี่ ปอนด์นะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีผู้โดยสารจำนวนมาก หรือว่ามีสัมภาระค่อนข้างเยอะเนี่ยค่ะ เราก็จะมาดูที่บรรทัดล่าง เติมล้อหน้า สามสิบห้า และล้อหลัง สี่สิบสาม ปอนด์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของการเติมลมยางนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code ตัวนี้บอกอะไรเราบ้างนะคะ ถ้าเราสแกนเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ โครงสร้างตัวรถเป็นยังไง จุดถังน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ตรงไหน แบตเตอรี่รถอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้ ประโยชน์ของมันก็คือในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ กู้ภัยจะต้องตัดถ่างตัวรถเนี่ย จะได้ทราบจุดปลอดภัยที่จะช่วยเหลือผู้โดยสาร การหลีกเลี่ยงจุดน้ำมันเชื้อเพลิง หรือหลีกเลี่ยงสายไฟจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆในส่วนของฝาถังน้ำมันแต่ละรุ่น เป็นยังไงกันบ้างคะ ข้อมูลในฝาถังน้ำมัน เชื่อว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้ความเคยชินซะมากกว่า หวังว่าข้อมูลที่หลินนำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย หากท่านใดมีคำถามหรือสนใจรถ Mercedes-Benz รุ่นไหน สามารถติดต่อหลินได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สอง สี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ